Do you have a favorite brand of clothing you like to buy?
เออ close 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 แปลว่าปิดใช่ไหม buy แปลว่าซื้อ buy แปลว่าซื้อ แล้วเราคำแรกเขาถามอะไรนะ แล้วเราต้องตอบอะไรเนี่ย <laughs> ก็คือฉันจะต้องตอบเขาว่าอะไร เคยไหมคะที่จะต้องเจอสถานการณ์แบบนี้ เราเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็เคยเจอสถานการณ์อย่างนี้มาก่อนนะ คือเรียนภาษาอังกฤษมาแล้ว แต่ว่านำไปใช้ไม่ได้จริงนะ คิดคำพูดไม่ออก ฟังตามไม่ทัน แปลไม่ทัน เราก็เลยไม่รู้ว่าเราจะต้องพูดอะไรยังไงบ้างเนอะแถมสำเนียงเนี่ยก็กล้ากลัวๆอีกทำให้ชีวิตประจำวันเราเนี่ยไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษพูดเลย อยากจะสื่อสารได้จริง ๆ แบบใช้ได้จริงอะทำยังไงดี วันนี้นะคะแอมก็จะมาพูดถึงตัวช่วยเป็นเครื่องมือแก้ไขปัญหานี้ค่ะ ที่จะทำให้เราเนี่ยเพิ่ม skill ทักษะภาษาอังกฤษในการใช้สื่อสารได้จริงในชีวิตประจำวันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ อยู่กับแอมเองนะคะ และวันนี้topic ของเราก็คือเรื่องภาษาอังกฤษนะคะ English นั่นเอง เรามาพูดถึงภาษาอังกฤษวันนี้นะคะ ต้องขอเท้าความก่อนนิดนึงว่าจริงๆเราอะนะเป็นคนที่ชอบภาษาอังกฤษมาก คือชอบมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว เราก็เรียนตั้งแต่เด็ก ๆ เลยนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะพอมีพื้นฐานภาษาอังกฤษอยู่บ้าง แต่แบบไม่ได้เก่งเวอร์อะไรนะ แค่แบบพอไปวัดไปวาได้อะไรอย่างเงี้ย ด้วยความที่เราอะเป็นคนชอบภาษาอังกฤษตั้งแต่เด็กใช่ไหมตลอดมาเนี่ยเราก็จะหาวิธีต่างๆ ในการป้อนภาษาอังกฤษให้ตัวเอง เช่น ดูหนังซาวด์แทร็กก็คือเป็นพูดภาษาอังกฤษตามบทเขาเลย แล้วก็อาจจะมีอ่านเป็นซับไทยบ้างซับอังกฤษบ้างอะไรเงี้ย หรือแบบไปอ่านการ์ตูนภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นก็จะได้ภาษาไปด้วยเลยอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นวิธีของเรานะ แต่ปัญหาคือตลอดมาเราอะเรียนอย่างมัธยมเงี้ย เราก็เรียนในโรงเรียนไทยใช่ไหม เราก็จะเรียนหลักสูตรไทยมาตลอด พอขึ้นมหาลัยเราก็ไม่ได้เรียนพวกแบบ international course หรืออะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นอะเราจะไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตจริง หลักๆที่เราเรียนคือยังไง เราก็จะเรียน grammar ใช่ไหมเพื่อไปทำข้อสอบ ท่องคำศัพท์เยอะๆเพื่อไปทำข้อสอบในการสอบเข้าอะไรต่างๆ นานาเนอะมันคือการทำข้อสอบอะในชีวิตจริงมันก็อีกเรื่องหนึ่งเนอะโอกาสในการพูดภาษาอังกฤษในชีวิตจริงของเราอะมันน้อยมาก ตรงเนี้ยทำให้เราอะค่อยๆลืมภาษาอังกฤษไปเรื่อยจากการที่เราไม่ได้ใช้ เราไม่ได้ฟัง เราไม่ได้พูดอะไรต่างๆ มากมายเนอะมันก็เลยเป็นปัญหาของเราตอนเนี้ยและคิดว่าแบบหลายๆคนอะก็คงพบเจอปัญหานี้เหมือนแอมใช่ไหมล่ะ แต่วันนี้นะคะเรามีตัวช่วยที่จะมาช่วยแก้ไขปัญหานี้แล้วนะ ก็คือเป็นตัวช่วยเพิ่ม skill การสื่อสาร communication ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันในชีวิตการทำงานต่างๆนะคะ ก็คือ Course Eng Breaking จาก X Free English นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่าว่าคอร์สนี้คืออะไรเรียนยังไง จากประสบการณ์ใช้จริงเรียนจริงของแอมเลยค่ะ คือคอร์ส Eng Breaking นี้นะคะ ก็เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ การเรียนเนี่ยมันจะไม่ใช่แบบเลคเชอร์ทั่วไปนะ แต่ว่าจะเป็นการเรียนที่เรียนจากเทปเสียงของเจ้าของภาษาเลย สำเนียง accent อะไรอย่างเงี้ยก็คือมาเต็มมากจ้า คอร์สเนี้ยก็จะช่วยเราพัฒนาในเรื่องของการฝึกพูด ฝึกฟังว่าจะเป็นทักษะของ communication การสื่อสารที่แท้ true เลยทุกคน มันก็จะต่างจากคอร์สเรียนอื่นๆอาจจะเน้นเป็นพวก grammar หรือว่าท่องคำศัพท์เยอะๆ เพื่อไปใช้ในการสอบสนามสอบอย่างเงี้ยมันก็คนละจุดประสงค์กันเนอะ อันนี้เราก็จะได้พูดย้ำๆซ้ำๆแล้วก็จะได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าถามว่าอ้าวอย่างนี้คือพวกคำศัพท์อะไรต่างๆเนี่ยจะได้ประโยชน์ตรงนี้ไหมเราจะจำได้มากขึ้นไหมคำตอบก็คือได้มากขึ้นแน่นอน เพราะแต่ละบทเนี่ยจะมีการแทรกคำศัพท์อยู่แล้วเนอะซึ่งเราอะไม่ต้องมานั่งจำจำจำแต่ว่าเราอะจะจำได้เองโดยอัตโนมัติจากการฝึกฝนไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงคอร์สเรียนต่างๆเนี่ยเราขอพูดถึง 4 เทคนิคการเรียนภาษาอังกฤษให้ได้ผลในแบบฉบับของเราก่อนนะ เราไม่ได้เก่งไม่ได้เมพอะไรทั้งนั้น แต่ว่าเราแค่แบบพอฟังพูดอ่านเขียนได้อะไรอย่างเงี้ยไปวัดไปวาอะแต่ว่าก็จะมีหลายๆคนถามไงว่าเอ้ยช่วยแชร์เทคนิคหน่อยเดี๋ยวเราก็จะมาบอกนะว่า 4 ข้อของเราอะที่เราคิดว่ามันจำเป็นในการฝึกภาษาอังกฤษอะมีอะไรบ้าง ข้อหนึ่งนะคะก็คือ don't be afraid ก็คืออย่ากลัว อย่ากลัวที่จะผิดพลาด บางคนหลาย ๆ คนเลยแหละ ไม่กล้าพูดภาษาอังกฤษไม่กล้าสื่อสาร เพราะกลัวว่าฉันพูดออกไปจะดูโง่ปะวะ ฉันแปลถูกปะแล้วฉันสื่อสารไปถูกปะหรือแบบบางคนก็กลัวความผิดพลาด กลัวว่าแบบมันเออมันอองฉันทำไม่ได้อะไรเงี้ย อย่ากลัว ต้องท่องไว้ว่า everyone makes mistakes คือทุกคนอะผิดพลาดได้ มันไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดไงทุกคน แต่ถ้าสมมติเรากลัวแล้วเราไม่พูดอะอันนี้จะทำให้เราอะไม่เก่ง แต่ถ้าเราพูดใช่ป่ะเราผิด ไม่มีใครหัวเราะเยาะเราหรอก เขาก็ช่วยแก้ให้เราหรือเราก็จะรู้เองว่าตรงนี้ผิดนะ ครั้งต่อไปเราก็จะได้พัฒนาขึ้นนะคะ ข้อ2นะคะก็คือ set a goal ต้องตั้งเป้าหมายค่ะ เราจะฝึกภาษาอังกฤษเนี้ยเรามีเป้าหมายอะไร เช่น บางคนเนี่ยอาจจะชอบท่องเที่ยวไงเราเจอฝรั่งก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยฝรั่งมาถามทางบ่อย ฉันอยากจะแบบตอบฝรั่งได้ว่าแบบโอ้ย you have to go straight here อะไรอย่างงี้ พูดคุยกับเขาได้ make friend สร้างเพื่อนใหม่ หรือบางคนแบบอาจจะมีการทำงานเป็นแบบว่าพนักงานเสิร์ฟอะไรเงี้ยก็อาจจะอยากคุยเมนูกับฝรั่งได้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้นะคะ การที่เราตั้งเป้าหมายไว้อะมันจะทำให้เราอะเหมือนมีแรงผลักดันมากขึ้น แล้วก็ขยันมากขึ้น 3นะคะก็คือการทำซ้ำๆย้ำๆบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการฟังพูดอ่านเขียนนะคะ ถ้าเรายิ่งทำซ้ำๆยิ่งทุกวันได้ก็จะยิ่งดีนะ เพราะอังกฤษเนี่ยมันต้องใช้ให้เวลากับมันเยอะๆเนอะ4นะคะก็คืออย่าท้อบางคนอะรู้สึกว่าฉันฝึกมาก็นานแล้วนะทำไมพูดไม่ได้สักทีวะ ทุกคนมันไม่ได้เก่งตั้งแต่เกิด เพราะฉะนั้นอะภาษาอังกฤษมันต้องใช้เวลาใช้ความตั้งใจให้เวลากับมันเยอะๆนะ แล้วก็เราทำไม่ได้วันนี้มันไม่ได้หมายความว่าวันข้างหน้าเราจะทำไม่ได้ถูกไหมถ้าเราทำไม่ได้เราต้องทำต่อไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งมันต้องทำได้ค่ะทุกคน <laughs> ก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงคอร์สเรียนภาษาอังกฤษกันเลยค่ะ คอร์ส Eng Breaking ที่แอมจะพูดถึงนะคะ ก็เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ เรียนที่ไหนเมื่อไหร่ก็เรียนได้ทุกคนจะแบบที่โรงเรียนระหว่างพักเบรกเงี้ย มีเวลาสั้นๆ แล้วก็สามารถยกมาเรียนได้ ไม่มีคอมพิวเตอร์เรียนได้ไหม ได้ สามารถใช้เรียนได้กับแท็บเล็ต โน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ iPad ได้หมดเลยนะ แถมบางคนอะมีปัญหาเน็ตไม่แรงอะกลัวแบบเรียนแล้วกระตุกกระตุกอะไรอย่างงี้ สามารถเรียนแบบออฟไลน์ได้ด้วย คือเข้าผ่านอินเทอร์เน็ตแค่ครั้งแรกใช่ปะแล้วดาวน์โหลดเก็บไว้เลย จากนั้นเรียนโดยไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตก็ได้เลย โอ้โห จะเห็นว่าคุ้มมากๆกับราคานะ เพราะว่าราคาเขาเนี่ยอยู่ที่ 1,490 บาทค่ะ แล้วเขาก็บอกไว้ด้วยนะคะว่าถ้าเรียนครบเนี่ยจบภายใน 3 เดือน ซึ่ง 3 เดือนนี้จะทำให้เราเนี่ยมีทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษนะคะ ที่นำไปใช้ได้ชีวิตจริงค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูกันนะคะว่าคอร์สนี้เนี่ยได้อะไรบ้าง อย่างแรกก็คือหนังสือค่ะ จะเห็นว่าสีสันมีความแบบว่าสวยงามนี่นะคะ นี่เป็นหนังสือ 2 เล่มหลักนะคะ อาจจะเห็นเล่มนี้อะแอมจะมาอธิบายเล่มนี้ก่อนนะ เล่มนี้นะคะมีชื่อว่าแผนปฏิบัติหรือว่าเป็น action plan หรือที่ทุกคนคงเรียกกันว่า planner ละมั้ง เหมือนเล่มนี้เนี่ยมีความสำคัญยังไง เปิดมาดูนะคะ เอาง่ายๆเป็นเหมือน planner การเรียน เขาอะจัดตารางการเรียนมาให้เราเลยนะว่าวันหนึ่งอะเราต้องทำอะไรบ้าง เช่น อันนี้นะคะ checklist วันที่ 1 เขาก็จะมีช่องติ๊กมาเลยว่า เราจะต้องเข้าไปที่คอร์สเรียนอันนี้นะ แล้วก็เข้าไปที่ lesson นี้นี้นี้เขาจะบอกเป็นระบบเลยนะว่าวันหนึ่งอะเราต้องเรียนถึงบทไหน เรียนอะไรบ้าง ทุกอย่างเนี่ยจะค่อยๆไปนะคะ เป็นทีละ step ไปเรื่อยๆนะ ทีละขั้นทีละตอนอะไรอย่างเงี้ย ตรงส่วนเนี้ยเรารู้สึกว่ามัน work มากสำหรับคนนะที่ยังกลัวการเรียนออนไลน์อยู่ บางคนจะรู้สึกว่าอะไรออนไลน์คือแบบฉันต้องคุมตัวเองอะฉันจะคุมได้ปะวะ อันเนี้ย action plan เนี้ยมันเป็นตัวที่แบบตัวช่วยอะเพราะเขาอะกำหนดไว้ให้แล้วว่าวันหนึ่งอะเราต้องเรียนบทไหนเราเรียนอะไรบ้าง เราไม่ต้องคิดอะไรเลย ไม่ต้องวางแผนอะไรเลย เรารู้สึกว่ามันเป็นข้อดีหนึ่งเลยนะ แต่ละวันเนี่ยแต่ละคนก็อาจจะใช้เวลาแตกต่างกัน อย่างเราเนี่ยมีพื้นฐานอยู่แล้ว อาจจะใช้เวลาประมาณ 20-30 นาทีต่อวันในการเรียนนะ ส่วนบางคนที่ไม่มีพื้นฐานหรือว่าพื้นฐานอ่อนอยู่อะไรเงี้ยก็อาจจะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงต่อวันค่ะ และนี่นะคะเป็นหนังสือเรียนค่ะ จะอวดว่าสีสันสวยงามมากจ้า สีทั้งเล่มนะจ๊ะ เออแล้วกระดาษดีด้วยไงประเด็น จะเห็นว่าส่วนใหญ่นะคะ การเรียนของเขาเนี่ยก็จะเป็น conversation เนอะก็คือบทสนทนาต่างๆ มากมาย เราก็จะได้เรียนจากการฝึกพูดฝึกฟังนี่แหละที่เราบอกไปเนอะว่ามันก็จะช่วยพัฒนาแบบ skill communication ของเราได้นะคะ แถมนอกจากบทเรียนต่างๆนะ ท้ายบทเนี่ยเขาก็จะแบบมี quiz ด้วยนะ เพื่อให้เราเหมือนกับขมวดปมบทนี้เราเรียนอะไรมาเนี่ย เราก็จะใช้ความรู้ที่เรียนมาเนี่ยมาตอบก็จะเป็นเหมือนกันยิ่งย้ำยิ่งซ้ำมากขึ้นให้เราจำได้มากขึ้นนะคะ มาค่ะเดี๋ยวเราพามาให้ดูถึงตัวคอร์สเรียนออนไลน์นี้เลยดีกว่าค่ะอ่ะพอเปิดหน้าเรียนนี้ขึ้นมานะคะ ก็จะเห็นว่ามีบทเรียนทั้งหมดถึง 24 บท 24 lessons เลยนะคะ ก็เยอะมาก ซึ่งการเรียนเนี่ยต้องเรียนทีละบทไปเรื่อยๆนะ คือ 1 ไป 3 ไม่ได้ต้อง 1 2 3 ก็จะไล่ตามลำดับนะ ซึ่ง skill ความยากง่ายเนี่ยก็ค่อยๆไต่ขึ้นเรื่อยๆเนอะเริ่มจาก basic นั่นเอง เดี๋ยวเราจะลองพาให้ทุกคนนะคะ ดูตั้งแต่ lesson 1 นะคะ ก็คือ introduction ก่อนเลยละกัน เดี๋ยวลองให้ทุกคนดู เราก็จะกดเข้าไปนะคะ จะเห็นว่าเขาเนี่ยมีแบ่ง topic ไว้ชัดเจน แล้วก็มี instruction ก็คือเป็นเหมือนคำแนะนำการเรียนที่ชัดเจนมากๆนะ ลองดูไปพร้อมกันนะ เห็นปะ lesson 1 ก็คือเขาจะบอกไว้เลยว่ามีการสอนเกี่ยวกับการทักทาย การกล่าวอำลา การแนะนำข้อมูลพื้นฐาน แนะนำชื่อที่อยู่ของตัวเองอะไรเงี้ย topic ก็จะแบ่งเป็น 3 อย่างหลักๆก่อนที่เขาจะแบบไล่ step จากความ basic ความง่ายไปถึงความยากนะคะ 1 คือการฟังเชิงลึก เหมือนให้เราฟังละเอียดอะก็คือค่อยๆฟังแล้วก็จับใจความไปนะ2เนี่ยก็คือการพูดตามให้ทัน ก็ตรงตัวเลยเนอะพูดตามเขาให้ทัน 3อ่ะก็คือการโต้ตอบอย่างรวดเร็ว เหมือนเขาจะถามคำถามมาแล้วก็ให้เราตอบเขาประมาณนี้นะ เราจะเปิดให้ดูเป็นการฟังเชิงลึกก่อน การฟังเชิงลึกเนี่ย เห็นไหมเขาจะเขียนไว้เลยว่าแค่ฟังนะ ไม่ต้องใช้หนังสือเรียน ไม่ต้องเข้าใจเนื้อหา 100%ก็ได้ แค่ฟังเท่านั้นเอง การฟังเนี่ยก็จะมีหลาย recording ก็คือเป็นหลายเสียง แรกๆเนี่ยก็จะเป็นเสียงแบบช้าๆหน่อย พูดแบบชัดๆ ให้เราฟังง่ายๆ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ
Eng Breaking, recording 1.1.
อันนี้คำสั่ง
Hey, Peter. How's it going?
Hi, Anna. Good. How are you?
นี่จะเห็นว่าสำเนียงเขาดีเลิศมาก เป็นเจ้าของภาษาแหละ เพราะฉะนั้นก็จะแบบ Hey Anna how are you อะไรอย่างงี้ อันนี้เราก็ยังไม่ต้องพูดตามเนอะ ต่อมานะคะ อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นบทสนทนาที่เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นเหมือนแบบความเร็วที่ใช้ในชีวิตจริงและจะค่อนข้างเหมือนสนทนาทั่วไป
Eng Breaking, recording 1.6.
มีเสียง
You look beat. What's wrong?
My foot hurts. I was dancing and I fell over.
ประมาณนี้ จะเห็นว่าดีที่เขามีแบ่งแบบ2ระดับความเร็วด้วยนะ แล้วก็มันจะทำให้ง่ายต่อการที่ตามไปให้ทันนั่นเอง และจะเห็นว่าทุกคำพูดของเขานะคะ บทสนทนาเขาเนี่ยมีภาษาอังกฤษกำกับไว้เลยนะ ก็คือมีเขียนบอกแหละให้เราอ่านตามได้ เฮ้ยเขาพูดว่าอะไรไงบ้าง แล้วก็มีคำศัพท์กำกับไว้ด้วยพร้อมเน้นเลยนะว่าแบบเช่น you look beat look beat แปลว่าคุณดูไม่ค่อยดีนะ เนี่ยคำศัพท์เนี่ยก็เพิ่งรู้ครั้งแรกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะเราก็จะได้ทั้งคำศัพท์ด้วย แล้วเราก็จะอ่านภาษาอังกฤษตามไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ ต่อมานะคะก็คือฟังก์ชันของการพูดตามให้ทันนั่นเอง
Eng Breaking, recording 1.4.
Are you the new employee?
Are you the new employee?
Yes, I'm Yoshi.
Yes, I'm Yoshi.
My name is Jennifer,
My name is Jennifer,
but you can call me Jenny.
but you can call me Jenny.
Where are you from?
Where are you from?
I'm from Japan.
I'm from Japan.
Are you American?
Are you American?
No, I'm British.
No, I'm British.
Where are you staying?
Where are you staying? ซึ่งจะเห็นว่าแอมมาจะเรียนแบบเขาทั้ง accent ก็คือสำเนียง ซึ่งแบบก็เรียนแบบไม่ค่อยได้เท่าไหร่ การ stress คำก็คือแบบว่าเขาเน้นเสียงตรงไหน แล้วก็ขึ้นลง เพราะภาษาอังกฤษมันมีขึ้นลงใช่ไหม เราก็จะพยายามเรียนแบบเขา ฟังเขา พูดตามเขาเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่2นะคะ ส่วนอันที่3นะคะ ก็คือการโต้ตอบอย่างรวดเร็ว คือเขาจะมีคำถามมา แล้วก็เป็นคำถามที่เกี่ยวกับบทสนทนานั้น แล้วก็ให้เราตอบ มันจะมีเฉลยไว้ใกล้ๆกัน แนะนำว่าทุกคนอย่าเพิ่งเปิดดูเฉลยนะ ให้เราลองตอบก่อน
Eng Breaking. Recording 1.8.
1. Who is Felice?
She is Anna's friend.
She is Anna's friend.
ฉันตอบช้าไปเหรอ
Felice is a friend of Anna.
อ่ะเห็นไหม เขาจะมีสองคำตอบมาให้เลยนะ เดี๋ยวเราลองมาฟังข้อต่อไปดีกว่าค่ะ
Eng Breaking. Recording 1.8.
1. Who is Felice?
She is Anna's friend. Felice is a friend of Anna.
2. Who is Anna introducing to Peter?
She's introducing Felice, right?
She's introducing Felice.
Anna.
ประมาณนี้นะคะ จะเห็นว่าเราจะได้แบบว่าเป็นการ recheck ตัวเองตลอดเวลานะว่าเราเข้าใจถูกไหม เราเข้าใจบทสนทนาที่เขาพูดป่ะ อะไรอย่างงี้ อย่างเราเลยนะ เราชอบ part เมื่อกี้มากก็คือการพูดตามไม่ทันกับการตอบคำถาม เพราะเรารู้สึกเหมือนมันได้พูดอะเราเป็นคนชอบพูดภาษาอังกฤษ และมีอีก part หนึ่งที่เราชอบสำหรับคนที่ชอบพูดภาษาอังกฤษ แต่ไม่มีโอกาสได้พูดเท่าไหร่ ก็คือ part นี้เลยค่ะ ก็คือการท้าทายนั่นเอง การท้าทายคือเขาว่าจะเป็นคำถามมาคำถามปลายเปิดเลยนะ เช่น ครอบครัวคุณมีกี่คน คุณสนิทกับใครที่สุดอะไรเงี้ย แล้วก็จะเว้นระยะไว้ให้เราตอบ ซึ่งอย่างน้อยอะถึงจะเป็นเสียงจากระบบอะเราก็รู้สึกดีที่แบบมีคนคุยด้วยแล้วอะ
Eng Breaking. Recording 1.11.
Hello, how long have you been living there?
How long have you been living there? In Chantaburi, right? I have been living here for like almost 2 years now. นอกจากนี้นะคะยังไม่พอก่อนจบบทเรียนนี้นะ เราก็จะมีการ start quiz นั่นเองค่ะ ก็คือจะเป็น quiz 14 คำถาม เขาก็จะมีมาให้เลย แต่ละข้อเนี่ยเขาก็จะเป็นการ recheck คล้ายๆกับความรู้ที่เราได้จากบทนี้เลยนะ เช่นนี่
Question 1. Look at the picture on the screen. A.
They.
ทีนี้เนี่ยเราก็จะจบ lesson 1 ก็คือบทหนึ่งอย่างครบสมบูรณ์แบบแล้วนะคะ ถ้าถามว่าวันต่อไปเรียนยังไงดี ก็นี่เลยจ้า planner เหมือนเดิมนะคะ เขาก็จะมี checklist วันต่อไปให้ถูกไหมว่าเราต้องทำอะไรบ้าง เราก็แค่ทำตาม checklist นอกจากนี้นะ นอกจาก checklist นี้แล้วนะคะ ก็มีระบบอีเมลจ้า ซึ่งเมลนี้นะคะ ก็จะส่งเมลมาเตือนเรานะว่าเฮ้ยวันนี้ถึงเวลาเรียนแล้วนะ เข้ามาเรียนยังอะไรอย่างนี้นะคะ เห็นขนาดนี้นะคะ เราก็ต้องเก่งภาษาอังกฤษแล้วแหละ <laughs> หลังจากที่เราได้เรียนแล้วนะคะ เราก็รู้สึกชอบตรงที่เหมือนได้ฝึกฟังแล้วก็ฝึกพูดภาษาอังกฤษจริงๆนะ ได้ฟังสำเนียงอังกฤษที่ชัดเจนนะคะ และคอร์สเนี้ยเหมาะกับคนอย่างเรามากที่แบบค่อนข้างยุ่งอะเราก็จะมีเรียนนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายใช่ไหมเพราะฉะนั้นอะถ้าให้เราไปนั่งฟังหนังภาษาอังกฤษทั้งเรื่อง หรือว่าเป็นแบบ TED Talk ยาวๆ เราก็อาจจะไม่มีเวลาว่างขนาดนั้นเนอะแถมในนั้นอะก็ไม่ได้มีเป็นบทสนทนาภาษาอังกฤษที่เขียนเรียงมาให้ แล้วก็ไม่มีพวกการแปลคำศัพท์ เน้นคำศัพท์ ไม่มีการฝึกพูดช้าๆ ทุกอย่างก็จะค่อนข้างเร็วแล้วก็ยาวอะไรเงี้ยอาจจะไม่เหมาะกับคนอย่างเราที่ไม่ค่อยได้มีเวลาในการแบบฝึกขนาดนั้น สำเนียงเนี่ยก็ฟังยากด้วย แต่คอร์สนี้เนี่ยเขารวมทุกอย่างมาให้ไว้หมดแล้วจ้า easy กับ life มาก ๆ เลย แถมบทสนทนาก็เป็นแบบช่วงสั้นๆสั้นๆนะ ใช้เรียนในชีวิตประจำวันอะไรได้ง่าย ๆ เลยค่ะ โดยสรุปเนี่ยเรารู้สึกว่าเหมาะกับคน 3จำพวกนะคะ 1 ก็คือผู้ที่พอมีพื้นฐานอยู่แล้วนะ แบบเหมือนแอมอย่างเงี้ยต้องการที่จะฝึกฟังพูดเอาไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันอะไรอันนี้ก็เหมาะนะคะ ช่วงแรกๆเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันง่ายไปเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าเลเวลมันก็จะเพิ่มขึ้นยากขึ้นในช่วงหลังๆค่ะสองก็คือคนที่ไม่มีพื้นฐานเลย แต่ว่าอยากพูดอยากฝึกฟังฝึกพูดให้ได้ใช้จริงอะไรอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยรู้สึกว่าเหมาะกับคนที่ต้องการเน้นด้านฟังและพูดเนอะคอร์สนี้เนี่ยไม่ได้เน้นเป็นพวก grammar หรือว่าเป็นพวกคำศัพท์เป๊ะๆไปใช้สอบอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ใช่นะ แต่ว่าจะเหมาะกับคนที่แบบเฮ้ยอยากสื่อสาร communication skill อะไรประมาณนี้ และ 3 ค่ะก็คือคนที่ไม่ค่อยมีเวลานั่นเองจ้า ก็อาจจะแบบเอ้ยเวลาน้อยต้องทำงานนู่นนี่นั่นด้วยอย่างเงี้ย อย่างที่บอกเนอะคอร์สนี้เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ เรียนตรงไหนก็ได้อะเราว่างแค่ไหนเราก็เรียนเท่านั้นอะไรเงี้ย เรียนในมือถือยังได้เลย เพราะฉะนั้นก็จะตอบโจทย์คนที่เวลาน้อยมากๆเลย โดยสรุปแล้วนะคะ จากการพูดพร่ำทำเพลงมานาน ขอสรุปว่าจากการที่แอมได้ทดลองเรียนนะคะ Eng Breaking จาก X Free English จริงๆ เนี่ย ขอสรุปเลยว่าคอร์สนี้นะคะ คุ้มค่าสำหรับใครที่อยากจะฝึกพัฒนา skill การสื่อสารภาษาอังกฤษให้นำไปใช้ได้ในชีวิตจริงค่ะ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ แก่แค่ไหน เด็กแค่ไหน หรือว่ายุ่งแค่ไหนเนี่ย ก็เรียนได้นะ และราคา 1,490 บาทเนี่ยก็คุ้มมากๆกับการที่เป็นทั้งคอร์สเรียนออนไลน์และออฟไลน์ จะเรียนตรงไหนอะไรยังไงเนี่ยก็เรียนได้เลยนะคะ และที่สำคัญคือตอนนี้เป็นช่วงโควิด -19 ใช่ไหมที่หลายคนก็คงต้อง work and study from home นะคะ คอร์สนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่เหมาะมากๆกับช่วงนี้ค่ะ เอาล่ะ คือเราพูดถึงภาษาอังกฤษมาทั้งคลิปแล้ว เราจะไม่ปิดคลิปเป็นภาษาอังกฤษได้ยังไง <laughs> เดี๋ยวเรามาพูดปิดเป็นภาษาอังกฤษกันหน่อยแล้วกัน Thank you everybody for watching this video until now. Please comment below if you like it or not, and if you like this video, please share and subscribe my YouTube channel ammriss. You can also comment below if you have any idea that you want me to do on YouTube. And see you next time. Bye. ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ